ทะลุมิติมาเป็นตัวประกอบในนิยายตอนที่ยี่สิบเก้า ปอแก้วรู้สึกตัวมาตลอดตั้งแต่ถูกอุ้ม แรงระเบิด ทำให้ตอนนี้เขาไม่สามารถขยับตัวได้ มันปวดร้าวไปทั้งตัว รวมถึง ตาของเขามันก็หนักอึ้งๆรู้ตัวว่าตอนนี้ เขากำลังถูกอุ้ม และอยู่ในรถกำลังไปที่ไหนสักแห่ง สัญชาตญาณบอกว่าว่าคนพวกนี้ไม่ใช่คนพวกเดียวกับเขาแต่ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ แม้แต่ขยับร่างกายยังทำไม่ได้เลย อัศวินกระสับกระส่ายเพราะรู้ว่าอีไลกับอาร์มกำลังทำอะไรอยู่ พวกเขาทำไมถึงได้ลงทุนเพื่อจะจับปอแก้วแค่คนเดียว ใช้บ้านหลังก่อนที่เขาเคยไปอยู่ แล้วปล่อยเขาไปทำไมถึงได้ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้มีแต่ต่างฝ่ายต่างเจ็บตัวทั้งนั้น โถเอ้ยป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง ในขณะที่อัคคีกำลังกระวนกระวายรถหลายคันก็วิ่งเข้ามาในบ้าน อัคคีตกใจมาก เมื่อเห็นลูกน้องของอาร์ม หิ้วร่างของปอแก้ว เข้าไปในห้องเพื่อตามหมอมารักษามันเกิดอะไรขึ้นอีไลนายเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นอะไร อีไลพูดพร้อมกับ พร้อมขมับเมียเบาๆก่อนที่จะเดินตาม อาร์มเข้าไปในห้องเพื่อดูว่าอาการของปอแก้วเป็นยังไงบ้าง อัคคีเดินตามเข้าไปในตอนนั้นปอแก้วพยายามฝืนลืมตาขึ้นมาถึงแม้มันจะปวดและเจ็บมากก็ตาม เขาเห็นลางๆว่าอัคคีอยู่ในห้องนี้ด้วย ไม่มันจะเป็นไปได้ยังไงอัคคีตายไปแล้ว ทำไมถึงได้เจ็บขนาดนี้ล่ะ ทำไม ระเบิดน่ะแต่คงไม่เป็นอะไรมาก แค่ ช้ำในนิดหน่อย นายอาร์ม นั่น แขนนาย นายได้รับบาดเจ็บนี่มานี่เดี๋ยวฉันจะทำแผลให้ อัคคีเคยเป็นทหารมาก่อนรู้ว่าควรทำแผลยังไง ถึงอาร์มจะเป็นไม่เยอะแต่ก็ทำให้อีไลหึงได้ อาร์มยิ้มยิ้ม มองเหล่ไปที่เพื่อนรู้ดีแหละอีไลหึงแม้แต่เขาก็ยังหึง เสร็จแล้ว นี่นาย เจ็บกับเขาด้วยเนี่ย ฉันน่ะเจ็บข้างนอก แต่หมอนั่นน่ะ คงเจ็บข้างในอ่ะไปดูอาการมันหน่อยเถอะ ท่าทางจะเป็นเยอะด้วย ทางที่ดีพาไปรักษาในห้องเลยนะห้องนอนน่ะ นี่พูดเรื่องอะไรเนี่ยจริงเหรอ อามถึงกับขำนี่อัคคีคงเชื่อที่เขาพูดจริงๆหมอนั่นน่ะมันแค่เจ็บใจแล้วมันก็หึง แต่เห็นอัคคีดึงแขนของอีไลออกไปแล้วก็ถึงกับหัวเราะลั่น ลูกพี่จะเอาไงต่อเดี๋ยวแกก็ดูแลพอฟื้นแล้วเฝ้าไว้ให้ดี อย่าให้หนีไปได้แต่สภาพอย่างนี้ฉันว่าหนีไปไหนไม่ได้แล้ว โจ ค ครับ ตอนเนี้ย นายอย่าเพิ่งคิดอะไรมาก ถึงไอ้เตยจะโดนจับไป พวกเราต้องหาทางช่วยแน่ ขอเพียงแกควบคุมปอแก้วให้ดีอย่าให้หนี ครับลูกพี่ ผมไม่ให้หนีไปแน่ ไอ้เตยนะไอ้เตย เขานึกถึงเพื่อนในยามนั้น เตยดึงดันที่จะสกัด พวกซาวินแล้วก็วายโยเอาไว้ คงไม่ถูกจับไปแน่ แต่พวกนั้นก็บาดเจ็บอยู่ไม่น้อย เขามองร่างของปอแก้ว ตอนนี้ปอแก้วคงหลับไปแล้วจริงๆเพราะโดนฉีดยาไปตั้งหลายเข็ม มันน่าเจ็บใจ คราวที่แล้วปอแก้วยกพวกมาถล่ม ทำให้เพื่อนๆรวมถึงพี่ชายคนเดียวของเขาต้องตายไป มันทำให้เขาแค้นจนถึงทุกวันนี้ ปอแก้วที่ทำเป็นหลับก็รู้ว่าในตอนนี้ในห้องแทบจะไม่มีใครอยู่แล้ว มีคนเฝ้าอยู่คนเดียว แต่ถึงยังไงเขาก็ขยับตัวไม่ได้ในตอนนี้ แล้วก็รู้สึกง่วง จนในที่สุดก็เผลอหลับไปจริงๆ ส่วนทางด้านอัคคี ก็ดึงแขนของอีไลขึ้นมาบนห้อง ถอดเสื้อออกเพื่อดูว่ามีบาดแผลตรงไหน ตรงนี้นายเจ็บหรือเปล่าไม่เจ็บ ตรงนี้ล่ะไม่เจ็บ ค่อยโล่งใจหน่อยก็ไม่เป็นอะไรนี่แต่มันเจ็บที่ใจเนี่ย ไอ้อาร์มน่ะมันเยาะเย้ยฉัน เห็นไหมอัคคีเป็นเอาใจมันมากกว่าฉันได้ยังไง อ๋อที่แท้ก็เป็นเพราะเรื่องนี้เอง นายนี่ยังไง แต่ว่าฉันไม่เห็นเตยเลยนี่ เตยถูกจับ ฉันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วทำไมถึงถูกจับไปได้คราวนี้พวกนั้นคงทรมานเตยน่าดู ไม่เป็นไรฉันมีวิธีช่วยอยู่แล้วแต่ตอนนี้ เราต้องช่วยเราก่อน ช่วยอะไร ช่วยกอดฉันหน่อยไงเมื่อถอดเสื้อแล้วเนี่ยจะไม่ทำอย่างอื่นเหรอ นายจะบ้าเหรอนี่นายไม่เหนื่อยไง แล้ว แล้วโคตินเป็นอะไรไหมคนอื่นๆล่ะ เฮ้ยในที่สุด ก็เป็นห่วงเพื่อนของตัวเองมากกว่าผัว นี่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ว่าใครเจ็บฉันก็เสียใจทั้งนั้นแหละ จริงเหรอ นี่อัคคียอมรับฉันเป็นผัวแล้วเหรอ ใครบอกกัน นายเองต่างหากเรา ที่ ทึกทักเอาเองพูดอยู่ทุกวันว่าเป็นผัวของฉันแล้วไม่จริง หยุดหยุดเลยมือของนายเนี่ยหยุดทำลุ่มล่ามกับฉันได้แล้ว นายก็เจ็บฉันรู้ เนี่ยรอยช้ำพวกเนี้ยเดี๋ยวฉันจะไปเอายามาทาให้ ไม่ ยาของฉันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว นะ ปล่อยฉันดินายจะมาหอมฉันทำไมเนี่ย ชื่นใจจัง อัคคีต้องอ่อนใจกับอีไลในลูกตื้อของเขา ต้องยอมให้อีไลทั้งกอดทั้งหอมอยู่ในนั้นนานเป็นชั่วโมง ส่วนทางด้านปอแก้วรู้สึกตัวขึ้นมา ดีขึ้นมาหน่อยอาจเป็นเพราะว่าเขาถูกฉีดยาไปหลายเข็ม รู้สึกเตือนแล้วเหรอ นี่นายจะทำอะไรน่ะ จะทำอะไรเหรอ พี่ชายของฉันคนเดียว ตายไปก็เพราะแก ฉันจะสั่งสอนให้แกรู้ไว้บ้าง ว่าความทุกข์ทรมานมันเป็นยังไง แกจะทำอะไรฉัน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ อย่า ร้องเลย ร้องตอนนี้ก็ไม่มีใครได้ยินหรอก ห้องนี้มันถูกสร้างไว้เป็นพิเศษ นอกจากประตูนั่น ก็ไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงด้วย แกจะทำอะไร แกถอดเสื้อผ้าทำไม จะทำอะไรเหรอ ก็ไม่ได้โง่นี่ น่าจะรู้นะ นี่แกอย่าทำอะไรบ้าๆงั้นนะ นี่แกจะข่มเหงฉันเหรอ อย่าคิดว่าฉันพิศวาสแกนะ ปอแก้ว ฉันก็แค่จะแก้แค้นแกเท่านั้นนะ อยากให้แกได้รับความทุกข์ทรมานบ้าง เพราะฉันทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว โจ้ลงมือข่มขืน ปอแก้วอย่างทารุณ ปอแก้วเองไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะเจอสภาพแบบนี้ จนอามเข้ามาเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น อามซัดโจ้จนเซทลา เลือดกบปาก แกทำอย่างนี้ได้ไงฮะ ถึงเราเป็นโจร ก็ไม่ควรทำอย่างนี้ ผมขอโทษครับ ผมยอมรับผิด ลูกพี่จะฆ่าผมก็ได้ แต่ผมจะไม่ทำอะไรเลยกับมัน ผมทำไม่ได้ครับ ฉันเข้าใจว่าแกแค้นที่พี่แกตาย ฉันก็มีความรู้สึกไม่ต่างจากแกหรอก ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พี่น้องจริงๆ ผมรู้ว่าผมผิด ลูกพี่ลงโทษผมนะครับ ยิงผมได้เลย โหเอ้ย ฉันจะทำแกได้ยังไงวะ แกออกไปได้แล้ว และอย่าเข้ามาที่นี่อีก ครับ ขอบคุณลูกพี่มากครับ อามเดินเข้ามาหาปอแก้ว ปอแก้วร่างกายยับเยิน ซึ่งโจเองก็รุนแรงกับปอแก้ว ไม่มีตรงไหนเลยที่ไม่บอบช้ำ ก่อนหน้านี้ก็โดนระเบิดมา ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นอะไรมาก แต่ก็ถือว่าร่างกาย ก็ยังโดนกระแทกอย่างรุนแรงอยู่ดี อย่าเข้ามานะ ฉันกลัวแล้ว อย่าเข้ามา ฉันไม่ทำอะไรหรอก เดี๋ยวฉันจะไปเอาเสื้อผ้ามาให้ เปลี่ยนเสื้อผ้าซะ ฉันจะอยู่ในห้องนี้ ไม่ พวกแกออกไปฉันหมด ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่ทั้งคน จะไม่มีใครหน้าไหนมาทำร้ายอีกแล้ว ปอแก้ว ตั้งสติ ตั้งสติ ปอแก้วเอง ถึงแม้ว่า จะไว้ใจใครไม่ได้ แต่ในอาร์มนี่ มันก็เป็นคนเดียวที่เขาควรไว้ใจ ในตอนนี้ ก็ได้ แต่ฉันหิว ได้ เดี๋ยวฉันจะเอาอาหารมาให้ อามนำอาหารมาให้ พร้อมกับยา นี่แก ทำไมถึงต้องดูแลฉันดีขนาดนี้ ก็เพราะนายยังมีประโยชน์อยู่ไง ปอแก้วเองมองอามด้วยสายตาที่ไม่อยากจะเชื่อ ตอนหมอนี่ถูกเขาจับไป ถูกทรมานสารพัด แม้แต่ข้าวสักเม็ดเขาก็ไม่เคยให้หมอนี่กิน มีแต่น้ำเท่านั้น หมอนี่ ก็อดทนและไม่พูดไม่ขอร้องเขา ผิดกับเขาในตอนนี้ ไม่ต้องห่วง ไม่มีใครมาทำร้ายนายแน่ เพราะนายยังมีประโยชน์อยู่ พวกแกต้องการอะไร ต้องการอะไรจากฉันกันแน่ ถึงได้จับฉันมา เดี๋ยวก็รู้เองแหละ ตอนนี้พักเถอะ เพราะนาย ดูท่าจะแย่แล้วล่ะ อ๋อ แล้วนี่ยาทา ช่วยตัวเองนะ หรือว่าฉันช่วย ไม่ต้อง ปอแก้วไม่โง่ เขาจะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองเจ็บ แล้วก็หิว ต่อให้ตอนนี้ มันทุกข์สาหัสเพียงไหน เขาก็ต้องอดทน หากโคตินรู้ว่า เขาเป็นของชายอื่น โคติน คงเกลียดเขาแน่ๆ ความทุกข์นี้มันยิ่งใหญ่สักกว่า อะไรนะ นี่อีโจ้ ข่มเหงปอแก้วงั้นเหรอ ก็ใช่สิว่าอีไล เฮ้ย นิสัยเหมือนแกเลย เฮ้ย เหมือนกันตรงไหนวะ ฉันทำเพราะฉันรักเว้ย ส่วนหมอนั่นทำเพราะแค้น มันต่างกันนะเพื่อน มันต่างกันเหรอ ไม่ต่างหรอก แต่ความรู้สึกคนที่ถูกรังแกนั้นไม่ต่างกันเลย แต่ในตอนนี้ฉันกำลังขอโทษเมียอยู่ กำลังถ่ายความผิดอยู่ แกจะเอาอะไรนักวะ แกก็ให้ไอ้โจ้รับผิดชอบปอแก้วไปสิ ฮะ ไอ้โจ้เหรอจะรับผิดชอบ มันจะฆ่าทิ้งอะสิไม่ว่า ถ้าฉันไม่ห้ามไว้ซะก่อน แล้วนี่อัคคีล่ะ อยู่ในห้อง หลับไปแล้ว ฉันกล่อมหลับไปแล้ว กล่อมหรือว่าทำอะไรกันแน่วะ อีนี่นี่ แม่งรู้ทัน สมกับเป็นเพื่อนรัก มาดื่มกันดีกว่า เออ ฉันเลยอิจฉาความรักของแกจริงๆ อัคคียอมอ่อนข้อให้แก แล้วก็มากซะด้วย ไม่ใช่หรอก เป็นเพราะว่าเขากลัวฉันจะทำร้ายครอบครัวเขาต่างหาก ก็เลยยอม ก็แกเล่นไปขู่เขาอย่างนั้น ก็ฉันบอกรักแล้ว อัคคีไม่รักตอบนี่หว่า มันก็เลยต้องทำอย่างนี้ แต่นานๆไป ฉันจะพิสูจน์ว่า ฉันรักอัคคีจริงๆ แล้วไม่มีวันที่จะทำร้ายอัคคีอีก เชื่อตายละ เออ แล้วเรื่องนี้แกอย่าบอกอัคคีนะ ช้าไปแล้วว่ะ เมียแกได้ยินแล้ว เฮ้ย ยีลายหันไป เห็นอัคคีมองตาขวาง ถึงเขาจะรู้ว่าปอแก้วเป็นสาเหตุทำให้เขาต้องถูกอีไลจับมาแล้วถูกข่มเหงเหมือนเหมือนกัน แต่ก็ไม่อยากให้ปอแก้ว โดนทำแบบที่ตัวเองเคยโดน พอรู้ว่ามันเสียใจมากแค่ไหน แต่อีไลทำเพราะรักอย่างที่เขาพูดเมื่อกี้เหรอ รู้สึกถึงคำพูดเขาก็หน้าแดงๆนะเมียแกหน้าแดงท่าทางจะโกรธจริงว่ะ จะไม่ให้โกรธได้ยังไง พวกนายแย่ที่สุด อัคคีพูดกลบเกลื่อนแต่จริงๆแล้ว อายเพราะว่าอีไลบอกรักเขาต่อหน้าเพื่อนต่างหาก เดี๋ยวฉันจะเข้าไปดูปอแก้วซะหน่อย พูดแล้วอัคคีก็มาหาปอแก้ว พอเปิดประตูปอแก้วก็สะดุ้งมันกลัวไปหมดแล้วตอนนี้ลนลาน พอเห็นว่าเป็นอัคคี ก็ตกใจมาก อัคคีนี่นายตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าตายฉันจะมายืนตรงนี้เหรอ นายจริงๆด้วย นายมาช่วยฉันใช่ไหม อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยเป็นยังไงบ้าง ก็อย่างที่เห็น พวกนั้นข่มเหงฉัน ฉันรู้แล้ว ฉันก็ไม่รู้จะช่วยยังไงช่วยได้สิ ปลดโซ่ให้ฉันพาฉันหนี พวกนั้น พวกนั้น ใช่สิ ทำไมนายถึงไม่ถูกขัง นายยังมีชีวิตอยู่ แสดงว่าข่าวพวกนั้นมันเป็นข่าวลวง นายก็เข้าใจถูกแล้วแต่ที่ฉันไม่ถูกขังเพราะฉันไม่หนีไง ทำไมนายถึงไม่หนี หรือว่า นายจะเป็นพวกนั้นจริงๆก็ถูกเข้าใจไปอย่างนั้นแล้วนี่ ต่อให้ฉันปฏิเสธหรือกลับไปก็ไม่มีใครเชื่อ แน่นอนฉันเองยังไม่อยากจะเชื่อเลย ว่านายยังมีชีวิตอยู่แถมอยู่กับพวกนั้นด้วย อาคีฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนายเป็นพวกเดียวกับมันจริงๆอย่างที่ฉันสงสัย ปอแก้ว นายเข้าใจผิดแล้วแต่ที่ฉันเข้ามาเนี่ย เพราะฉันรู้สึกเห็นใจนายจริงๆแต่ปล่อยนายไปคงไม่ได้ ฉันอยากจะถามว่า ทำไม ตอนนั้น นายถึงไม่บอกเรื่องนี้กับฉันว่าคนพวกนี้เป็นใคร พูดเรื่องอะไรฉันไม่เห็นรู้เรื่อง มันเป็นเพราะนายที่ไม่บอกว่าอาร์มและอีไลเป็นใคร กลับยกคนมาถล่ม ทำให้ฉันต้องถูกจับมา และฉันก็ ต้องอยู่ที่นี่ ไม่จริง ตอนนั้นฉันแค่กลัวว่า พวกนี้จะหนีไป อย่างนั้นเหรอ นายควรบอกฉันสักนิดนะ เพราะฉันเนี่ยไม่ใช่พวกเดียวกับคนพวกนี้แน่ คือตอนนั้นฉัน ฉันเกรงว่าพวกมันจะรู้ตัวก่อนอาคีเชื่อฉันนะ ฉันไม่ได้มีเจตนาไม่ดีกับนาย นะ นายช่วยฉันให้หนีไปจากที่นี่ที ฉันรู้ว่า นายช่วยฉันได้ คงไม่ได้หรอก ถึงฉันช่วยได้ฉันก็ไม่ช่วยเพราะนายทำให้ฉันต้องเป็นคนทรยศแล้วก็มาอยู่ที่นี่ อัคคี นี่นาย ไม่เห็นกับความสัมพันธ์ที่เราเคยเป็นเพื่อนกันมา เพื่อนเหรอเพื่อนเขาคงไม่ทำกันแบบนี้มั้ง เมียจ๋าทำไมเข้ามานานจัง เสียงอีไลนำหน้ามาก่อนตัวอีไลเข้ามาพร้อมกับโอบไหล่ของเมีย ปอแก้วเชื่อแล้วว่าอัคคี มีฐานะไม่ธรรมดา เมื่ออยู่ที่นี่ เป็นเมียของหมอนี่ เขาพอรู้แล้วว่าหมอนี่เป็นใคร กำลังจะออกไปพอดี แต่ว่าฉันยังคุยกับปอแก้วไม่รู้เรื่องเลย คุยไปก็ไม่รู้เรื่องหรอกจ้ะเมียจ๋า ไปเถอะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเค้นความจริงให้เอง ไปเถอะนะ อยู่ที่นี่น่ะ อาจจะเห็นภาพไม่ดีก็ได้ ฉันไม่อยากให้อาคีเห็น อาคีถูกพาตัวออกไปแล้วทำให้ปอแก้ว ถึงกับลนลาน เพราะตอนนี้อาคีเข้ามาอีกครั้ง พร้อมกับอาร์ม แล้วก็โจ้ลูกน้องอีกสองสามคน พวกแกต้องการอะไรกันแน่ พวกเราต้องการเงินที่แกเอาของพวกเราไป เงินอะไร เงินเรียกค่าไถ่ของปาลินไง ฉันรู้ว่าอยู่ที่แก แล้วฉันต้องได้คืนทั้งหมด รวมถึงรางวัลที่แกได้มาด้วย พวกแกรู้เรื่องนี้ได้ยังไง พวกเราไม่ได้โง่นะปอแก้ว พวกนี้เตรียมตัวให้ดี เราจะไปเอาเงินกัน บ้าจริง นี่พวกแกกล้าเหรอ เงินนั่นไม่อยู่ธนาคารกลาง ฮะ ต่อให้อยู่ในกรมทหารหรือค่ายตำรวจ พวกเราก็เข้าไปเอาได้ เข้าใจไหม ถ้าเล่นตุกติกแล้วก็ ตูม อีไลพูดแล้วก็เดินออกไป อามเองยิ้มยิ้ม ส่วนโจ้นั่น สายตาของหมอนี่มองอย่างจะกินเลือดกินเนื้อ แต่อามก็เดินออกไปก่อน ส่วนโจ้กำลังเดินตามไป เดี๋ยวก่อน นายเพิ่งไป เรียกทำไม ฉันขอคุยด้วยหน่อยสิ ว่ามา โจ้ฟังปอแก้วพร่ำจนรำคาญ ปอแก้วบอกว่าไม่มีเจตนา แล้วก็ร้องไห้ ดูน่าสงสาร แต่เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยแม้สักนิด นี่นาย นายจะไม่ยอมช่วยฉันจริงๆหรอ ฉันไม่อยากติดอยู่ที่นี่ ยังไงฉันก็เป็นเมียของนาย เมียเหรอ ฮะ ก่อนหน้านี้ยังด่าฉันว่าช่วยเร็วเลย ตอนนี้ มาบอกว่าเป็นเมียฉัน คิดว่าฉันเนี่ย จะช่วยเหรอ คิดสมัย ฉันไม่ได้โง่นะ โจพูดแล้วก็เหลือบมอง ไม่อยากจะเสวนาด้วย เขายอมรับ หากเจอปอแก้วในสถานการณ์อื่น ไม่ใช่ความแค้น เขาคงหลงเสน่ห์ปอแก้ว จากรูปลักษณ์ภายนอก แต่ตอนนี้มันยับเยินด้วยฝีมือของเขาเอง เขาจงใจทำให้มันเป็นแบบนั้น ถึงแม้จะโดนทำร้าย แต่ปอแก้วก็ยังดูน่ารัก น่าทนุถนอม เฮ้อ แต่สำหรับเขาไม่ ความแค้นมันมีเยอะกว่า นี่ฉันยอมนายทุกอย่างเลยนะฉันยอมจริงๆฉันจะให้เงินนายก็ได้นะ เงินน่ะพวกเราได้อยู่แล้วอย่างที่คุณอีไลพูด อย่ามาหลอกล่อกันเลย เก็บเสน่ห์เอาไว้ยั่วยวนคนอื่นเถอะ สำหรับฉันไม่ ต่อให้ ดีกว่านี้ฉันก็ไม่เอา โจ้พูดแล้วก็เดินออกไปความหวังสุดท้าย ได้ออกไปแล้ว ทำไมทำไมมันถึงไม่เหมือนอัศวินกับอีไลเนี่ย ทำไมมันถึงไม่เหมือนกัน ทั้งๆที่เขาก็หน้าตาดีกว่า ดีกว่าอัคคี ในโจ้นั่นมันช่างโง่แท้ๆมันจะแค้นอะไรนักหนา โหย ทีนี้เราจะช่วยได้ยังไง เงินที่มีอยู่พวกมันคงเอาไปหมดแน่คราวนี้จะเหลืออะไร ศักดิ์ศรีก็โดนเหยียบย่ำ ตอนนี้ปอแก้วมีเวลาคิดอีกหลายวันกว่าพวกมันจะพาไปไม่ได้พาไปบุมบามเพราะเขายังคงเจ็บอยู่เดินเองยังไม่ได้ต้องมีคนประคองไอ้โจ้มันเข้ามาอีกแล้ว เขาพยายามยั่วยวนหมอนี่จนในที่สุด ก็มีอะไรกันอีก ปอแก้วเองยอมรับ ว่าเกลียดมันเข้าไส้อยากจะฆ่ามันด้วยซ้ำแต่ก็ยังยอมมีอะไรกับมัน เพื่อให้มันใจอ่อนและยอมช่วยมีมันเท่านั้นที่จะช่วยเขาได้ โจเองเมื่อสบายตัวก็สวมใส่เสื้อผ้า ติดกระดุมเสื้อคราวนี้เขาไม่ได้ข่มเหงปอแก้วปอแก้วสมยอมอดไม่ได้ที่จะเหลือบมอง เรือนร่างเปลือยเปล่าที่กึ่งนั่งกึ่งนอนเอาผ้าปิดร่างกายเอาไว้ นี่นายจะไปแล้วเหรอ ก็จะไปแล้วฉันเหนื่อย ฉันไม่ไหวแล้วจะเอาอีกเหรอไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนายจะช่วยฉันเมื่อไหร่ ฉันรับปากตอนไหนกัน นี่แกหลอกฉันเหรอ หลอกที่ไหน ฉันยังไม่ได้พูดอะไรสักคำ พอเข้ามาในห้อง นายต่างหากที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน แล้วฉันก็สนองให้ เอาละฉันก็ไม่คนใจร้ายใจดำแค้นกับแค้นแต่เมื่อกี้มันทำให้ฉันมีความสุข ก็สบายตัว เดี๋ยวจะเอาอาหารดีๆมาให้แล้วกัน เพราะฉันก็ตอบแทนได้แค่นี้แหละ ถือว่าเป็นค่าตัว แก แก เสียงกรี๊ดดังลั่นทำให้อัคคีถึงกับสะดุ้ง เสียงอะไรอ่ะปอแก้วเหรอ ไม่ต้องไปหรอกนะไอ้โจ้มันดูแลอยู่ แล้วในโจ้นั่นทำอะไรปอแก้วหรือเปล่า จะห่วงปอแก้วทำไมตอนที่เขาทำอ่ะเขายังไม่ห่วงอัคคีเลยและยังไม่รู้สึกด้วยซ้ำ แต่ฉันคิดว่าไม่ควรทำแบบนี้นี่ ฉันรู้และกำชับมันไปแล้วว่าไม่ให้ทำอีก ถ้ามันทำฉันจะฆ่ามันเอง โหย นี่โหดชะมัดเลย ก็โหดสิก็เมียไม่ชอบนี่ แล้วที่นายทำล่ะอ้าวก็ตอนนั้นให้เมียยิงแล้วเมียไม่ยิงก็แสดงว่าเมียอยากให้อยู่ นายนี่มันเข้าข้างตัวเองชัดๆน่าเมียจ๋าต่อไปนี้ผัวจะเชื่อฟังไม่ว่าเมียจะพูดอะไร ผัวก็จะเชื่อฟังและทำตาม เลิกพูดได้แล้วไอ้ผัวผัวเมียจะอ้วก อะไรกันเนี่ย แพ้ท้องเหรอ ถ้าอย่างนั้นจะไปตามหมอนะ นี่นายจะบ้าเหรอ อีไลถึงกับหัวเราะลั่น ยอมรับว่าตอนนี้เขาหลงเสน่ห์อัคคีจนถอนตัวไม่ขึ้นจริงๆ